กลับมาพบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นการเจอระหว่างทีมชาติ Cambodia พบกับทีมชาติอิหร่านประจำค่ำคืนนี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างทีมชาติ Cambodia นะครับผลงานยังย่ำแย่เช่นเคยครับเดินหน้าแพ้มาหลายเกมติดแล้วถึงแม้วันนี้จะเป็นเกมในบ้านก็อย่าประมาทนะครับเพราะถ้าเทียบกันจริงๆแล้วฝ่ายทีมเยือนอิหร่านมีผลงานที่ดีกว่ามากครับ ส่วนความพร้อมของทางทีมเยือนอย่างทีมชาติอิหร่านนะครับผลงานยังถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีครับพาทีมเดินหน้าคว้าชัยมาหลายเกมรวดวันนี้ดูแล้วเจอทีมรองอย่าง Cambodia ฉะนั้นการเก็บ3แต้มก็คงไม่ยากเกินกำลังสำหรับพวกเขานะครับ เกมนี้มองแล้วทีมชาติอิหร่านจัด3แต้มครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ